นะก็สวัสดีทุกท่านนะครับนะใครที่ยังไม่นอนก็สามารถ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ นะพอดีกลับมาจากธุระนะครับ ก็ได้ดูแชทเพจหลายๆท่านแล้วนะครับนะ หลากหลายอารมณ์นะครับแล้วก็ยังแก้ไม่ตกอยู่นะครับ นะต้องบอกตรงนี้ก่อนนะฮะ ที่ผมทำหน้าปกไว้นะฮะ ไม่ได้ให้ใครต้องกลัวต้องไม่ได้ว่าใคร นะครับไม่ได้ว่าใคร นะทุกๆคน นะครับมันอยู่หลายสิ่งแวดล้อมนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน บางคนก็แก้ยากบางคนก็แก้ง่าย นะครับสำหรับพวกไอ้มิจฉาชีพอะไรพวกนี้นะต้องบอกไว้ก่อนผมทำหน้าปกไว้เนี่ยนะครับ นะทำไมคนไทยเราทุกคนต้องกลัวการข่มขู่อะไรกันนักหนานะครับนะต้องบอกก่อนว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับผมกระตุ้นทุกคนนะไม่ได้ว่าใครนะต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนเป็นการกระตุ้นนะครับที่ทำหน้าปกไว้แบบนี้นะครับผมไม่อยากให้ใครต้องเสียเงินไปแบบ นะแม่งเสียดายเงินอะนะครับแล้ว มันหน้าตามันก็ยังไม่เห็นนะผมพูดหลายครั้งแล้ว นะฮะผมดูในแชทเพจเนี่ยนะครับ หลายแชทนะครับที่ผมไม่ได้ตอบนะอย่าว่ากันเลยนะฮะ เพราะว่า เก็บไว้ในใจนะครับเก็บไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวมาพูดทีเดียวนะครับจริงๆไม่พูดทีเดียวมันก็ไม่จบนะครับเพราะว่าคนไทยเราทั่วประเทศ มารุมมาตุ้มอยู่อย่างเงี้ยนะครับเจอกันอยู่เรื่อยๆนะก็ไม่ว่ากันนะครับเราเป็นผู้เสียหายนะอย่ากลัวความผิดของตัวเราเองนะครับอย่ากลัวคือเราเป็นผู้เสียหายทั้งนั้น ใครที่บอกว่าเฮ้ยผมยอมรับนะว่าผมผิดเองที่ผมไปกดกู้ คุณไม่ผิดหรอกครับ มันโฆษณามาแบบนั้นใครก็กู้ ผมก็กู้ เอาเรื่องจริงผมก็กู้ นะต้องบอกอย่างนี้ไว้ก่อนเลย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นมิจฉาชีพถูกไหมฮะ นะครับ ไม่มีรัฐบาลโดยตรงที่แบบ ต้องมาลงข่าวแบบว่าเฮ้ยอย่างที่ผมบอกนะ รัฐบาล มาลงข่าวเลยเฮ้ยใครที่โดนมิจฉาชีพอย่างนี้ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น มีแต่ข่าวอ่ะมีแต่ข่าวแบบในหน่วยงานนะฮะ นะมีแต่ข่าวในหน่วยงานว่าเอ้ยห้ามโอนห้ามนู่นอย่างงู้นอย่างนี้ห้ามกดลิงก์นู่นนี่นั่นนะครับอยากให้รัฐบาลมาตูมเดียวพอใครที่เป็นหนี้ไม่ต้องจ่าย นะหลักฐานทุกอย่างไม่มีผล ที่เราให้ไปไม่มีผลนะฮะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ งดจ่ายให้หมดพวกนี้คือมิจฉาชีพ ถ้ารัฐบาลยังแก้ปัญหาโฆษณาไม่ได้ ก็ออกมาโฆษณาแบบนี้ดีกว่าออกมาสื่อสารให้ประชาชนคนไทยทุกคนใครที่โดนอันนี้อยู่ให้มันจบไป ไม่ต้องจ่ายนะครับผมดูในแชทเพจนะครับในแชทเพจใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะในแชทเพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับลองดูนะครับนะผมก็เข้าไปเจอในแชท มีข่มขู่มานะเฮ้ยผมยกเลิกแล้วผมไม่เอาแล้ว นะผมยกเลิกแล้วผมไม่เอาแล้วอันนี้คือสินเชื่อออนไลน์ไม่ใช่ในแอปนะนี่คือสินเชื่อออนไลน์ ผมยกเลิกแล้วว่าเฮ้ยคุณ พอมิจฉาชีพข่มขู่มาเนี่ย นะครับคุณจะเสียเครดิตนะ คุณจะเป็นคดีความ ถึง10 ปี นะคุณจะโดนฟ้องศาล คุณจะติดแบ็คลิสต์ เยอะแยะ นะครับคุณจะโดนหักเงินออกจากบัญชีทุกๆเดือน เจอบ่อย ไร้สาระ บล็อกแม่งให้หมด ไร้สาระ ผมบอกใครหลายๆคนไปนะฮะ พอบล็อกไปแล้วเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยอะ่ะ เงียบกิ๊บ มันจะไปตามไงอ่ะ นะยังไม่ได้เงินเราอะไรสักบาทนะคือพวกเนี้ย มันจะรู้แล้วว่าเหยื่อรู้ทันว่ะ พวกเรารู้ทันว่ะ ผมไม่อยากให้ทุกคนเป็นเหยื่อ เรารู้ทันแล้วอ่ะ มันเป็นมุกเก่าๆอ่ะเลขที่บัญชีผิดหายเหวอะไรพวกเนี้ย อ่อนน่ะ ใครว่าจะไปพิมพ์เลขที่บัญชีผิดขนาดนั้น คือกูต้องการเงินน่ะ กูจะพิมพ์ผิดตัวเดียวอ่ะ บ้าเปล่านะใครจะกล้าพิมพ์ผิดวะตัวหนึ่งอ่ะโอ้โหแม่งแต่ละคนแม่งทบทวนชิบหายเลยโหเลข10ตัวธนาคารนี้เลข13ตัวธนาคารนี้เป๊ะเป๊ะ นะฮะ แทบจะทบทวนกันแบบ 3-4 รอบกว่าจะกดไปกดยืนยันไปนะครับ แล้วก็มีน้องคนนึงบอกผมว่าเนี่ยพี่หนูแคปไปอย่างเงี้ย หนูแคปแล้วตอนเวลาหนูสมัครนะหนูแคปเลยเนี่ยเลขที่บัญชีหนูถูกต้องเลย นะ พอมันบอกว่าเลขที่บัญชีผิดหนูส่งรูปไปให้มันเนี่ยถูกแม่งหายเลยอ้าว เห็นไหม แม่งหายเลย จริงๆ เพราะว่าคนไทยทุกคนเนี่ยมันเริ่มรู้ทันแล้วว่า นะผมบอกหลายคนแล้วนะ เฮ้ยอย่าโอนนะโอนเสียค่าเอกสารไปยังพอทน แต่ไปโอนค่ายกเลิกนะครับ แล้วก็ อะไรอะค่าอะไรหลายๆอย่างค่าเครดิตไล่กันไปไล่กันมาเนี่ยเหยียบหมื่นกว่าจะได้50,000มันไม่มีหรอกมันไม่ได้หรอก มีแต่เสีย นะฮะหลายๆคนก็ยังทักมาอยู่ว่าเว้ยบล็อกก็จบแล้ว มันจะมาคุยอะไรกับเราไม่ได้ตังอะไรสักบาทคือเรารู้ทันไงทั่วประเทศรู้ทันเนี่ยนะผมดีใจนะที่ใครไม่เสียแม้แต่บาทเดียวผมดีใจนะอันนี้คือสินเชื่อออนไลน์นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง แอปมั่งนะในแต่ละแอปนะครับหลายๆคนก็ยังทักมาว่าโอ้โหพี่ แฟนหนูเขาไปกดกู้แล้วเนี่ย โอ้โหทั้ง Eagle ทั้งอะไรอะ Eagle Your Loan อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยฉับวงฉับไวเถื่อนไหมพี่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้อารมณ์เสียนะครับ คือมันคนใหม่ใช่ไหมพวกเราเป็นคนใหม่ ผมยอมรับตัวเองอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเจอคนใหม่ๆอยู่แล้วคนเก่าเขาผ่านได้เรียบร้อยแล้วนะผมบอกตรงนี้เลย บางคนก็เป็นคนเก่าอยู่ในนี้ด้วยที่มาทักผมเนี่ยสวัสดีกับผมทุกคนเนี่ยนะครับ ผ่านมาแล้วได้เนี่ยอาจจะเดือนนึงด้วยซ้ำเนี่ย2 เดือน3 เดือน4 เดือนแต่เขายังคงติดตามอยู่และพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้พวกคุณอยู่สำหรับคนใหม่ผมเจอคนใหม่ทุกวันใน YouTube เจอทุกวันแล้วก็มีผู้ติดตามต่อเดือนเนี่ย 3-4 พันทุกเดือนผมบอกตามตรงเลยแสดงว่า โดนเรื่อยๆ โดนเรื่อยๆ เพราะยังมีโฆษณาไงหลักๆมันคือการโฆษณานี่แหละ นะครับแล้วในหลายๆบริษัทนะครับ ในสินเชื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ เราอย่าไปเชื่อได้ไหมผมขอร้องละนะครับขอร้องเลยอะไรที่จ่ายก่อนโอนก่อนหยุดเนาะนะครับนะบอกพี่ๆทุกคนเลยหยุดเถอะนะครับผมเสียดายอ่ะเสียดายเงินนะครับเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนี้แหละในช่วงที่โควิดนะครับมันจะมาในช่วงโควิด 2-3 ปีที่แล้วนะครับ บริษัทผมนะครับหจก.ผม มีปัญหา นะครับเพราะว่าในแต่ละโรงงานเนี่ยต้องเล่าก่อนตรงนี้นะครับในช่วงที่ผมเจอเนี่ย ผมเกือบโอนค่าใช้จ่ายอะไรไปหลายๆอย่างนะครับเกือบโอนค่าเอกสารค่าเครดิต นะครับ หลายๆอย่างนะครับรวมแล้วมันก็หลักพันน่ะนะครับหลักพันต้นๆ ก็โชคดีนะครับที่ มีแฟนผมคอยบอกว่าเอ้ย ไม่เอาดีกว่าเราก็ไม่รู้เขาอยู่ไหนอะไรยังไงคือมันหลายๆอย่างนะครับแต่มีคำว่าแต่นะครับ ต้องบอกว่าในช่วงที่เราหน้ามืด ในช่วงที่เราเดือดร้อน สภาพจิตใจเราอะต้องการหาแหล่งเงินกู้ถูกไหมครับเพราะว่า มันต้องมาจุนเจือครอบครัวนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างทั้งโรงงานทั้งอะไรเอ่ยมันหยุดชดเชยอะไรทุกอย่างนะครับการเข้าถึงการหาลูกค้าอะไรของผมมันก็แย่ไปหมด ในช่วงโควิด ไม่ใช่แต่ผมมันคนทั่วประเทศเลยนะครับบางคนก็โดนลดโอ ลดวันทำงาน ผมพูดไม่ผิดหรอกฟันธงเลยต้องมีลดการทำงานบางครั้งปลดพนักงานด้วยก็มี นะครับยิ่งเป็นโรงงานที่ ผลิตเกี่ยวกับอาหารเอ่ยเนี่ยเรียบร้อยไม่เหลือซากโควิดระบาดนะครับแล้วการเข้าถึงโรงงานแต่ละโรงงานเนี่ย ได้แค่หน้าประตูได้แค่อะไรแค่นั้นนะครับมันเข้าถึงไม่ได้แล้วค่าใช้จ่ายรายได้อะไรทุกอย่างมันก็แย่ลงแย่ลงแย่ลงนะครับ แย่ลงมากๆแล้วแต่ว่าภาระล่ะ มันน้อยนะครับที่จะมีหน่วยงานที่บอกว่าเอ้ยพักภาระหน่อย นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วการเข้าถึงแต่ละอย่างของหน่วยงานนะผมจะบอกให้ แม่งโคตรยากการเข้าไปจุนเจือกันการนู่นนี่นั่น มันมีหลายหลายขั้นตอนน่ะที่เราต้องโอ้กว่าจะได้เงินมา ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ ก็รู้อยู่อ่ะแม่งโคตรยาก เงินกู้แม่งโผล่มานะเงินกู้โผล่มาแอปต่างๆโผล่มา เราจะไม่เอาอ่ะ นะครับ แต่มันแบบ นะกลยุทธ์มันดีนะครับไม่ได้ชมอะไรมันหรอกนะครับคือมันมาในช่วงที่จังหวะแบบ กำลังอ่อนแอ นะ อะไรที่มันอ่อนแอของประเทศอ่ะ มันเข้ามาได้ และอีกอย่างเข้ามาได้เนี่ยเป็นนายทุนจีนไต้หวันอะไรทั้งนั้นเลย เพราะว่ากฎหมายบ้านมันหนักหน่วง ของเราอ่ะเบาหวิว นะครับผมไม่รู้ว่าที่จับจับกันไปเนี่ย ออกมากันยังออกมากันหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะโดนประกันตัวออกมากันบ้างหรือเปล่า ให้โทษหนักหน่วงให้มากกว่านี้ ลองดูดิครับจำคุกตลอดชีวิตกับประหารชีวิตเอาสองอย่าง เห็นได้ข่าวว่าคนไทยโดนจับไป3 คน ที่ทำงานแบบเนี้ย นะ มาทำกับคนไทยแบบเนี้ย ตลอดชีวิตได้ไหมลองดูลองเพิ่มโทษ นะ ไม่ได้ยากเลยอ่ะ นะ ลองดูดิมันเป็นเรื่องง่ายๆอ่ะ ลองข่มขู่มันบ้างดิประเทศไทยอ่ะ ให้มันข่มขู่แต่ประชาชนของเราอ่ะ นะครับ ลองดูดิเพราะว่า มันโดนไปเยอะนะมันเป็นล้านคนแล้วนะครับจะบอกให้ นะ โดนเป็นล้านคน มันน้อยอ่ะมันน้อยคนที่แบบ จะออกมาพูดมาอะไรให้เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยมันน้อยนะครับนะฮะมันก็ระแวงไปหมดนะครับหลายๆคนก็ยังบอกว่าเฮ้ยระวังตัวหน่อยว่าพี่ยุทธ ผมเข้าใจก็ระวังอยู่ ระวังแบบไหนอะผมยังสวนเสเฮฮาอยู่เลยนะครับ ไม่ได้กลัวมันข้ามความกลัวมาหมดแล้วอะ คือมันจะไม่ยุ่งกับผมอะมันเป็นเส้นขนานอะผมยังไม่เคย โดนข่มขู่อะไรแม้แต่นิดเดียวนะผมบอกตรงนี้นะ มันจะข่มขู่เฉพาะพวกเราเนี่ยแหละ ผมบอกให้ที่ยัง เขาเรียกว่าไงอะที่ยังโหวิตกแบบว่ากูแม่งโคตรเครียดกูต้องยอมมันตลอดอย่างเงี้ยแหละจิตอ่อนอย่างเงี้ยแม่งชอบ จริงแม่งชอบ นะเอาหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บนึง เอาหน่อยทุกคนนะอย่าไปกลัวมันเลยนะครับผมขอร้องแหละ ไอ้เรื่องโอนเงินก่อนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมอะผมบอกเลยอย่าเด็ดขาด ไม่ว่าจะบริษัทไหนก็แล้วแต่อย่างที่ผมบอกนะ ไปที่สาขาเอานะครับ ดอกเบี้ยจะแพงเดี๋ยวค่อยว่ากัน สาขามันยังโอเคมันรองรับอะไรได้ทุกอย่างนะครับของธนาคารที่ถูกต้องตามกฎหมายแห่งประเทศไทยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับต้องบอกอย่างนี้ขออะไรที่มันมีหลักแหล่งอะที่ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ทั้งแอปหลอนเลยนะครับ ใครถามว่าฟินิกนู่นนี่นั่นมันนี่ฮับนะฮะ นะครับอันนั้นคือถูกกฎหมายแต่ระวังโดนแอบแฝงผมบอกไว้ก่อนนะ ระวังโดนแอบแฝง ไปทักคุยกันทางไลน์นี่หลอนหมด หลอน นะไปทักกันคุยทางไลน์เนี่ย นั่นแหละคือขั้นแรกเลยที่เราจะโดนแล้ว นะฮะบอกตรงๆเลย สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะผมโอ้โหเยอะเยอะพอสมควรนะครับที่เข้ามาทักทายนะสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ นะครับหลายๆท่านนี่อยู่จังหวัดไหนกันบ้างทักทายกันหน่อยนะครับ อันนี้คือ5วันที่แล้วแล้วผมไม่ได้มาไลฟ์สดทาง YouTube นะครับส่วนมากจะทำคลิปลงนะครับแล้วก็เราก็ทำงานเหมือนกันนี่แหละนะครับผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ต้องหาเงินหาทองนะ แล้วก็ดูแลครอบครัวเหมือนกันเหมือนกับพวกเรานี่แหละแต่พวกเราจะโดนตรงนี้กันมากกว่าแล้วก็ขอเป็นนะครับเป็นตัวแทนนะฮะในประเทศไทยนี่แหละผมขอเป็นตัวแทนที่มาสื่อกลางให้พวกเรานะครับอยากให้สู้ทุกคน นะอยากให้สู้ทุกคนนะครับคือผมเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยเป็นคนที่เห็นหน้าเห็นตาของผู้มิจฉาชีพเนี่ย บางครั้งมิจฉาชีพก็มาฟังไลฟ์สดมาดูไลฟ์สดอย่างเงี้ยแต่แม่งก็ไม่ค่อยสนใจผมหรอกนะครับคือมันทำงานของมันมันจะเอาเงินของมันอ่ะ มันก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัวแต่ถามว่า อายแทนครอบครัวนะผมว่านะ แล้วถ้าครอบครัวมารู้ว่าลูกเต้าไปทำงานเป็นมิจฉาชีพแบบเนี้ย มันจะคิดยังไง นะ ตายดีกว่า <laughs> ตายดีกว่านะลูกกูไปโอ้โหไปโทรข่มขู่และยิ่งเป็นคนไทยนะฉับไวแม่งคนไทยบานเลยนะครับที่เข้าไปทำ ไม่ ยังไงอ่ะ ไม่อายอะไรมากเหรอหรือยังไง นะครับหรือว่ามันหมดสิ้นหนทางในการทำอาชีพที่สุจริตแล้วเหรอ นะครับ ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ บางครั้งเนี่ย มีคนที่ดูอยู่แล้วเป็นมิจฉาชีพอย่างเงี้ยหลงเข้าไปทำแบบเนี้ย ก็มาสารภาพกับผม2คน ฉับไวทั้งคู่ผู้หญิง1ผู้ชาย1ว่าจะเลิกทำแต่ไม่รู้ว่าเลิกทำหรืออะไรยังไงแล้วก็ มีข้อระเบียบที่มันต้องทำยังไงคือเขาสารภาพมากับผมว่า ทำงานอยู่กับบ้าน โน้ตบุ๊กเครื่องนึงก็ได้จะโทรศัพท์เครื่องนึงก็ได้ นะครับ การส่งงานการอะไรงานกันเนี่ย คอกัน นะครับ เขาเรียกว่าพวกกลุ่มอะไร Open Chat อะไรประมาณนี้ในไลน์นะครับ ให้ทวงหนี้ อย่างเงี้ย จะให้มา10สายเฮ้ยวันนี้ของแอปนี้นะ โยนงานให้คนนั้นไม่มา เขาจะพักงานกัน1วันในอาทิตย์หนึ่งนะครับได้ค่าจ้างเนี่ยวันละ300กว่าบาท ค่าโบนัสค่าคอมอะไรต่างหาก นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งของฉับไวนะครับแต่ส่วนอื่นนี่ผมไม่ค่อยทราบอันนี้คือประสบการณ์ที่พวกมิจฉาชีพนะครับ คือคิดว่า จะเลิกทำแล้วเพราะมาเห็นคลิปพวกเราเนี่ยแล้วเห็นผม นะต่อต้านอย่างเงี้ย คงจะสำนึกได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับถ้าได้ดูอยู่หรืออะไรเนี่ยก็ทักแชทมาคุยกันหน่อยละกันว่ามึงเลิกไปหรือยังมึงยังทำอยู่ไหม นะครับ ห้ามคุยทางไลน์ใช่ครับห้ามคุยทางไลน์นะฮะแต่ละท่านเลยมันโอ้โหเดี๋ยวขอนู่นขอนี่ขอหลักฐานนู่นนี่นั่น คุยทางไลน์เนี่ยเจ็บทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพที่มาแบบในรูปแบบของกรมสรรพากร อันนี้ที่โดนเป็นล้านโดนเป็นแสนไม่ว่าจะมาในรูปแบบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามาในรูปแบบของ DBD สำหรับคนที่ประกอบกิจการนะครับในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท พวกนี้ เห็นไหมข่าวที่ลงอ่ะ ผมเห็นมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงโดนจับกันตำรวจระดับสูงโดนจับกัน แม่งขายข้อมูลไง หวังเงิน ขายข้อมูลไม่น่าล่ะ ทำไมถึงรู้ข้อมูลพวกเราเยอะขนาดนั้น ถึงโทรมาหาเราเราประกอบกิจการอย่างนี้นะ คุณจดทะเบียนการค้าเนี่ย กับใครแล้วคุณทำธุรกิจเนี่ย ผมเกรงว่าคุณจะเป็นโดมินีหรือเปล่าอย่างเงี้ย ผมอยากให้ตรวจสอบทรัพย์สินของคุณนู่นนี่นั่นกดลิงก์เข้ามา หน้าบัญชี มึงบ้าเปล่า มึงเป็นกรมสรรพากร มึงเป็นเจ้าหน้าที่ DBD มึงจะไม่รู้ได้ไงว่ากูทำธุรกิจอะไร เห็นมีถามว่า ตัวผมเองเนี่ยเอ้ยคุณจดกิจการกับเพื่อนคุณน่ะ นะฮะจดชื่อกิจการกับเพื่อนคุณน่ะเอ้ยผมดูว่าเฮ้ยคุณโดมินีหรือเปล่าคุณทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายเปล่า จะเพื่อนหาอะไรนี่ชื่อพ่อกูนามสกุลเดียวกัน เงียบกิ๊บวางสายเอาอีกแล้ว มันมาในรูปแบบนี้แล้วก็อ้างชื่อว่าเป็นผอ.ในหน่วยงานนั้นๆแต่ก็แปลกประเทศไทย เวลาผมจะโทรเข้าสำนักงาน DBD หรือกรมสรรพากรเนี่ยโคตรยาก สายอัตโนมัติเนี่ยล่อกูไปกี่นาทีแล้วเสียตังค์ตั้งกี่บาทแล้ว ก็ไม่ได้ นะผมก็ไม่รู้นะว่า มีการ วางระบบกันยังไงอะนะกับสำหรับการโทรเข้าหาสำนักงานเพื่อที่กูจะรู้ว่ามึงได้โทรหากูไหมและมีใครโทรหากูไหม เพราะมันให้แต่เบอร์มือถือมันโทรเบอร์มือถืออย่างงู้นอย่างนี้ มันมีเหรอ ไอ้ผอ.จะโทรหาผมโดยตรง แล้วพนักงาน ระดับล่างลงมา ไม่ทำอะไรเหรอ มึงว่างขนาดนั้นเลยเหรอเป็นผอ.แล้วเป็นผู้อำนวยการต้องโทรมาหาผมอะมาถามแค่นี้เหรอ อย่างนี้มึงไม่โทรเป็นแสนเจ้าเลยในประเทศไทยอะ เราต้องมีความคิดเราต้องคำนวณเราต้องวิเคราะห์ให้ดี แม่งจะโทรหาผมเหรอ มึงเป็นผอ.มึงเป็นผู้อำนวยการถ้ามึงโทรหาผมเนี่ย มึงต้องโทรในประเทศไทยเป็นแสนคนนะแล้วพนักงานที่ลูกล่างพวก ตำแหน่งล่างๆมาทำอะไรอ่ะ จริงๆต้องให้พวกตำแหน่งล่างๆเขาโทรแค่นี้เราก็จับจุดได้แล้ว นะครับนะไม่รู้อีกเหรอว่าผมทำธุรกิจอะไรมันเกี่ยวกับผิดกฎหมายหรือเปล่าบ้าบอคอแตก ที่ผมทำคลิปลงไป2รอบเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนวิเคราะห์หน่อย นะครับ ตอนแรกกลัวค่ะตั้งแต่ดูคลิปพี่ก็เลิกกลัวแล้วนะตอนนี้ผ่านมาได้3เดือนแล้วหวานเจี๊ยบแล้วใช่ไหม น่าจะหวานเจี๊ยบอะนะครับ คุณแดงนะขอบคุณคุณยุทธนะครับผ่านมาได้2เดือนแล้วนะไม่มีโทรมาเลยหลุดพ้นแล้วค่ะ อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ยคุณแดงเนี่ยอยู่จังหวัดไหนครับ นะสอบถามหน่อยเป็นข้อมูลเฉยๆครับแล้วก็คุณสาวแมนยูด้วยนะครับ นะทุกท่านเลยสวัสดีทุกคนนะคุณชายอิสระคุณอานนท์นะฮะ คุณทิตาภานะครับตอนนี้บิดมาได้ 2-3 อาทิตย์แล้วเป็นไงเริ่มเงียบแล้วค่ะแต่ก็ยังมีโทรมาบ้างช่างมันโทรมาหาคนรอบข้างไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะครับ แค่ไม่โอนก็พอแล้วเดี๋ยวแม่งก็หายไปคุณชอชัยเพชรบุรีสวัสดีครับนะ ฮะเห็นด้วยครับนะคุณพัชระ นะครับ นะฮะคุณพุทธชาตินะครับต้องขออภัยนะฮะ คุณอรัญญาสวัสดีครับนะคุณโมชินะโมชินะครับ นะครับ สวัสดีครับนะคุณปรารถนาด้วยคุณลมณีนะครับคุณเอกพันธ์นะครับนะทุกท่านเลยนะฮะ คุณนิมาลีเนาะนะครับผมอ่านไม่ถูกก็ขออภัยแล้วกันนะครับ คุณยุวดีสวัสดีครับนะคุณทิตาภานะครับคุณเอเฮดด้วยนะครับ คุณระเบียบนะครับ คุณแป๊กกี้อะไรประมาณนี้นะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่ลำปางนะฮะสาวแมนยูอยู่ลำปางนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับโดนทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับนะทุกจังหวัดทั่วประเทศจริงๆพูดจริงๆนะ มันก็ มาในช่วงจังหวะช่วงนี้แหละนะครับเราก็เข้าใจกันดีนะครับนะยังไงก็ต้องขอบคุณนะช่วงนี้มันก็ ระบาดกันหนักอะนะครับอยากให้ช่วยแชร์คลิปหน่อยแล้วก็ ลูกหลานของแต่ละคนอาจจะโดนด้วยนะผมว่านะญาติเราก็โดนนะเพื่อนเพื่อนก็โดนนะผมคิดไว้เลยโดนหมดแหละ ถ้าเรายังอยู่ในโลกโซเชียลอยู่ในมือถือเราตื่นมาก็จับแล้ว เป็นผมผมก็จับแล้วดูเฟซดู YouTube ดูทุกๆอย่างนะครับมันโฆษณามาหมดในทุกแพลตฟอร์มทุก TikTok มั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดนะครับเยอะแยะจริงๆนะฮะ ขอบคุณที่ทุกท่านยังติดตามกันอยู่นะครับนะยังติดตามผมอยู่ก็พยายามไปอะนะครับ ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ผมยังไม่ได้เข้าไปหานะครับนะที่แคปรูปไว้แคปเบอร์ติดต่อไว้อะไรประมาณเนี้ยนะครับขอดูจังหวะที่เหมาะสมหน่อยนะครับให้โอกาสผมหน่อยนะครับต้องทำงานก่อนในช่วงนี้ นะครับ ขอบคุณมากครับที่จะติดตามตลอดไปนะก็ช่วยๆกันนะครับมันไม่ไหวอ่ะมันโดนกันเยอะในแชทเพจยิ่งเยอะเลย หลายๆท่านอาจเป็นคนใหม่แล้วค่อนข้างกลัวมากกว่านะครับกลัวมากกว่า วิตกกังวลในเรื่องนี้นะครับก็อยากให้หยุดจ่ายดีกว่านะครับ อยู่สระแก้วยังโดนเลยค่ะโดนหมดแล้วค่ะนะ ทั่วประเทศโดนหมดครับนะคุณอรัญญาคุณอรัญญานะครับขอบคุณค่ะ นะต้องจ่าย 3,210 บาท ว่าหนูเกินกำหนดหนูก็เลยไม่จ่ายนะเก็บเงินไว้ซื้อข้าวให้ลูกเนาะ ถูกต้องแล้วเก็บเงินไว้ซื้อข้าวให้ลูกเถอะจริงๆ เก็บไว้ทำบุญนะฮะซื้ออาหารให้หมาให้แมวยังดีกว่าเลย10 บาท20 บาทลูกชิ้นซื้อหมูย่างไก่ย่างยังมีความสุขกว่าเลยไปให้พวกมันน่ะมันก็เหมือนเป็นการสนับสนุนให้มันมีทุนมาหลอกลูกหลานเราอีกนะครับเผลอๆ ถ้า ประเทศไทยเราไม่ปรับเปลี่ยนระบบอะไรพวกนี้ เคลียร์กับพวกคอร์รัปชันอะไรแล้วอะผมว่าลูกหลานเราอะ ก็โดนต่อจากเราอีก ถูกไหม รุ่นเรายังโดนอะลูกหลานจะเหลืออะไรถ้ารัฐบาลยังมีการคอร์รัปชันและทุจริตแบบนี้ รับเงินพวกนายทุนจีนอะไรต่างๆนะครับและยังเพิกเฉยกันอยู่เนี้ยนะขอบคุณคุณชูวิทย์ด้วยแล้วกันนะครับอ้างชื่อนิดนึงต้องขออภัย ที่จะเปิดโปงแล้วไม่กลัวนะครับไม่กลัวว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับกับชีวิตตัวเองแล้วนะครับก็มันยังอยู่อย่างนี้ไง ก็ เอาเป็นว่านะ ไม่อยากพูดเยอะนะครับพวกตำรวจอะไรพวกนี้ที่มันไม่ดี มีเยอะ นะครับ นะคนที่ดีผมก็ชื่นชมผมจะชื่นชมแบบนี้ เวลาผมพูดอะไรออกไปนะครับคลิปผมมันไม่เหลืองไม่แดงเพราะอะไร เพราะว่าผมพูดในส่วนของเรื่องจริง ที่ถ้าตำรวจเลว ผมก็ว่าเลว ผมจะชื่นชมแต่ตำรวจที่ดีๆนะครับ ต้องอย่างนี้ดีกว่ามันจะกระทบกับใครผมไม่รู้แหละแต่ผมก็พูดในส่วนที่มันตรงนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ มันมีเรื่องจริง นะครับในประเทศไทยมันมีอยู่แล้วทั้งดีและเลวนะครับผมชื่นชมคนดีอย่างเดียวนะครับไม่ว่า คุณจะทำงานในหน่วยไหนในกรมตำรวจไหนที่ว่า อยู่ดีๆ จะไปพูดถึงในหน่วยงานนั้นนู่นนี้แล้วก็มีหน่วยงานจราจร ก็เกี่ยวข้องหมดแหละครับถ้าคุณจะคอร์รัปชันดูในข่าวดิ นะฮะ จนต้องเป็นข่าวที่ว่า นะดาราสาวต่างประเทศจีนหรือไต้หวันอะไรสักอย่างนี่แหละนะ น่าเห็นไหมมันซวยไหมล่ะ แล้วลูกน้องโดนจับแล้วตัวใหญ่อะยังไงอะ ไม่เอาดิโดนก็ต้องโดนให้หมดดินะครับ คุณเอาเงินไปทางไหนอะนะครับไปขูดรีดเขาอะ ตายดิ อายยันครอบครัว ถูกไหม สีกากี อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงคลิปผมไม่อาจเหลืองแดงได้นะครับถ้าเราพูดได้เรื่องจริงเรื่องอะไรพวกนี้แล้วผมไม่ได้ไปหมิ่นประมาทใครอะไรอย่างเงี้ย ก็พอได้นะครับเวลาผมไลฟ์สดแต่ละทีเนี่ยมันด้วยอารมณ์ด้วยจริงๆ <laughs> มันไม่อยากจะไลฟ์สดมากมายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไลฟ์สดทางเพจเนี่ยเต็มข้อนะครับเพราะทางเพจอาจเห็นเยอะกว่านี้นะครับ ในส่วนของเพจ Facebook นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดทางเพจเลยนะแต่ก็ในแชทเพจก็ยังโผล่กันมาอยู่เรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวยุทธจะสรุปว่าการที่โดนข่มขู่ เวลาเราสมัครสินเชื่อไปแล้วเนี่ย นะครับไม่ได้เงินสักบาทเลยค่ะพี่ยุทธไม่ได้เงินเลย แล้วหนูจะต้องติดคุกไหมอะ หนูจะผิดกฎหมายไหมอะหนูจะโดนฟ้องดำเนินคดีไหมอะหนูจะโดนหักเงินทุกเดือนเหรอ แล้วหนูต้องจ่ายไหมเนี่ยเขาบอกว่าหนูจะติดแบ็คลิสต์ ผมบอกคำเดียวบล็อกมัน นะหายไปเลยจบ แค่นั้นเองไม่ต้องเครียดอะไรบล็อกมันโทรมาด่าด้วย บอกให้มันไปแจ้งตำรวจมาจับกูเลยประมาณนี้พอ กูทำผิดอะไรอ่ะ สำนักงานมึงอยู่ไหน ถูกกฎหมายไหม มันมาแค่เอารูปแบบฟอร์มของหน้าตาใครมาก็ไม่รู้ เรื่องจริงนะครับ อยากฝากบอกเพื่อนๆนะคะไม่ต้องกลัวมันนะมาหาถึงบ้านนะหรือที่ทำงานนะมันไม่มาค่ะอยู่ใกล้มันถึงชายแดนนะฮะเขมรรอเลยฮะมันยังไม่มาเลยค่ะนะครับพวกนี้มันโดนจับฮะ โดนจับมันกลัวโดนจับเข้าใจปะ ใครจะไปเสี่ยงกับคุกปะ จริงๆมันคิดว่านายทุนมันมีเยอะมัน แล้วคิดว่าเหยื่อเนี่ยมันเยอะในประเทศไทยมีเป็นล้าน คนนี้ใน A ไม่โดนกูไปหาคนใน B ใน B แม่งแบบอยากขยักขย่อนไม่จ่ายกูไปหาใน C ไปข่มขู่ต่อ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 ไปเรื่อยยัน Z นั่น มันเป็นเรื่องจริงอย่างนี้ครับ ถ้าเราใน A ถึงใน Z คนไทยเรารวมกันเนี่ย ไม่มีการจ่ายไม่มีการกลัวใดๆทั้งสิ้นแล้วค่อยมาศึกษาในสินเชื่อที่มันถูกกฎหมายแต่ต้องวงเล็บก่อนว่าในสินเชื่อที่ถูกกฎหมายอาจจะกู้ยากนิดนึงเป็นธรรมดาครับ แต่ก็ไม่อยากให้โดนสินเชื่อที่มันผิดกฎหมายมาหลอกลวงเราได้แบบนี้นะครับสรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะอย่าโอนก่อนแล้วก็ไม่ต้องกลัวคำขู่ใดๆนะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับนะผมขอพูดประมาณสัก30นาทีแล้วกันนะครับนะขอสัก30นาทีตอนนี้ก็27-28นาทีแล้วนะครับเราจะได้พูดคุยกันคือเหมือนมันเติมกำลังใจให้กันว่ะ เหมือนเติมกำลังใจมากกว่าเพราะว่าผมก็พูดไปเยอะแล้วแต่อันนั้นคนเก่าเขาผ่านไปแล้วนี่คนใหม่ หลายชื่อที่ผมได้พูดคุยวันนี้ก็เป็นคนใหม่ นะครับผมก็เห็นมาจากเพจนั่นแหละนะครับแล้วก็มาดูในคอมเมนต์ YouTube แล้วแหละนะครับว่าเป็นคนใหม่ แทบทั้งสิ้น เยอะด้วยคนเก่าก็เข้ามาเสริมกับผมในช่วงเวลาที่ผมไม่ได้ไลฟ์ในช่วงเวลาที่เขาเข้ามารับชมไลฟ์สดไม่ทันเขาจะมาคอยคอมเมนต์เราตามหลังอันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันเนาะสรุปง่ายๆเราอย่ากลัวแล้วกันนะครับในเรื่องการข่มขู่นะไม่เอาดีกว่าไม่โอนไม่โอนนะครับไม่โอนดีกว่าเรามีเงินโอ้โห300-400ต้องโอนให้ค่าเอกสาร400โหกูเก็บไว้ดีกว่าบางคนไปขอกู้เงินเพื่อนมานะครับเพื่อจ่ายค่ายกเลิก กลัวโดนจับกลัวโดนดำเนินคดี ไม่ต้องครับไร้สาระครับโจรพวกนี้กระจอกผมบอกไว้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดทางเพจแล้วกันครับนะ เอาเป็นว่าในช่วงสายๆที่ไม่เกินเที่ยงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในแชทเพจ อาจเห็นได้เยอะกว่านี้นะครับยังไงฝากแชร์คลิปของยุทธหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอให้โชคดีมีสติวิเคราะห์ดีๆสินเชื่อ บานเลยนะครับหลายๆบริษัทเลยมิจฉาชีพทั้งนั้น โอนก่อน จบ ไม่ต้องนะครับแล้วสินเชื่อที่เป็นพวกแอปอะไรต่างๆพวกไฮอะไรเนี่ยฉับไวมงคลสินเชื่อที่มีน้ำใจอีกงอีเกิลอะไรกันยืมอย่างมีความสุขมั่นใจสตรอเบอรี่โลนวีโลนอะไรบานไทยพวกนี้ หยุดจ่ายได้แล้วครับนะ ถ้าทางรัฐบาลไม่โฆษณาให้หยุดจ่าย <laughs> มาดูผมนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมโฆษณาให้นโยบายของผมคือหยุดจ่ายครับหยุดโอน แล้วคุณจะอยู่รอดยังไงฝากติดตามด้วยครับขอให้โชคดีฝันดีทุกคนครับวันนี้ครับสวัสดีครับ